สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เป็นวันอะไรคะนักเรียน อ่า เป็นวันลอยกระทงนะคะ ซึ่งประเพณีลอยกระทงเนี่ยเป็นประเพณีของไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ การลอยกระทงก็เพื่อเป็นการขอขมาแม่น้ำหรือน้ำที่เราใช้นะคะ อ่า เมื่อวันลอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนได้ไปลอยกระทงกันไหมคะ อ่า หลายคนอาจจะได้ไป หลายคนอาจจะไม่ไปเพราะกลัวโควิด อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ครูออนก็มีงานค่ะ ให้นักเรียนระบายสี อ่า ระบายสีกระทงนะคะ แล้วแต่งเขียนเรื่องตามจินตนาการ แต่ถ้านักเรียนคนไหนไปลอยกระทง ก็สามารถเขียนเรื่องจริงได้เลยนะคะ แต่ถ้าคนไหนไม่ได้ไปลอยก็แต่งเรื่องตามจินตนาการได้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้ใบงานนี้ก็ขอฝากไว้นะ ต่อไปค่ะ ชั่วโมงหน้าหรือพรุ่งนี้นะคะ ครูออนขอสั่งงานไว้ก่อน ให้นักเรียนไปอ่านหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรม ป สี่ ของเราเนี่ยนะคะ อ่านเรื่องไหนเอ่ย ไปอ่านหน่วยการเรียนรู้ที่สาม นิทานเทียบสุภาษิตเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ อ่า น้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุเนี่ย นักเรียนก็อ่านตั้งแต่หน้า หกสิบสอง ถึง หกสิบห้า นะคะ เนื้อเรื่องสนุกสนุกมากเลยนะคะนักเรียน ครูก็ขออยากอยากให้นักเรียนเนี่ยอ่าน หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุเนี่ยทุกคนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ครูก็จะมีแบบฝึกให้นักเรียนทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำพร้อมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนระบายสีกระทงแล้วก็แต่งเรื่องให้เสร็จนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ